สวัสดีครับลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเที่ยงๆไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้ลุงใหญ่ก็ได้มาเว้าเรื่องคอกงัวเนาะพา เขาไปเมืองในคอกงัวเนาะ นี่ครับมื้อนี้ลุงใหญ่มาเว้าเรื่องคอกงัวเนาะครับเนาะ คอกงัวแบบนี้ก็เลี้ยงงัวให้สมบูรณ์ได้เนาะครับเนาะ เฮาบ่จำเป็นต้องไป คอกงัวพื้นซีเมนต์อิหยังคือเพิ่นดอกเนาะครับเนาะเอาคอกแบบบ้านๆเนี่ยเนาะครับเนาะ ว่าคอกแบบบ้านๆเฮาดูแลกันจั่งใดเนาะครับเนาะเอาแบบง่ายๆนี่แหละเอาแบบสไตล์บ้านๆเฮาเนาะครับเนาะ เนี่ยของงัวบ้านๆก็คือ หม้องใดเพิ่นยืนอยู่เนาะครับเนาะเพิ่นมักสิมายืนกินฟางกินหญ้าเนาะครับเนาะนี่ เฮาก็เอาเฟืองใส่เนี่ยครับรักษาความชื้นยิ่งหน้าเป็นหน้าฝนนี่แฮ่งจะชื้นเร็วนะครับเนี่ย ลุงใหญ่ก็สิ รักษาความชื้นประมาณนี้เนาะครับเนาะ หม้องนี้ เป็นหม้องงัวยืนเฮาก็ เอาเฟืองใส่นี่นะนะครับ บัดนี้ เรื่องน้ำเด้อครับเด้อ น้ำให้สะอาดนะครับเด้อล้างอ่างเรื่อยๆล้างอ่างให้เรื่อยๆทำความสะอาดน้ำให้เต็มนะครับเนาะ อย่างัวหิวน้ำกลางค่ำคืนนะครับเนาะหลังจากเพิ่นไปเล่มข้างนอกมาเนาะครับเนาะเนี่ย อันที่จริงงัวลุงใหญ่ก็ ขังยืนโล่งละตอนนี้จะเอาเอาออกไปให้เพิ่นถึกแสงแดดแน่นะครับเนาะเวลาให้เพิ่นยืดเส้นยืดสายแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เนี่ยฟังข้างนี้กันนะครับเนาะ หมองเพิ่นนอนเฮาก็สังเกตหมองเพิ่นนอนเฮาฟางใส่เพิ่นเพื่อซับความชื้นเนาะ น้ำเต็มครับ เนี่ย หมองเพิ่นยืนกินหญ้าก็สำคัญคือลุงใหญ่ว่าน่ะเนี่ยเมืองพยายามเมือง เนี่ย หมองนี้กันเนาะครับเนาะ เนี่ย น้ำเต็มครับ คืออันเลี้ยงงัวยืนโรงหน้าฝนเนาะครับเนาะกึ่งยืนโรงกึ่งปล่อยแล้วเว้าง่ายๆเนาะลุงใหญ่ก็เลี้ยงงัวแบบสไตล์บ้านๆก็บ่แม่นว่าสิได้ขังยืนโรง เกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็ ปล่อยเนาะครับเนาะแต่ช่วงนี้ก็สิยืนโรงอยู่ เอ เราต้องดูแลเรื่องความชื้นในคอกครับความชื้นในคอก มันก็ คือลุงใหญ่ว่าน่ะ งัวเนี่ยคันคอกแห้งเนาะครับเนาะ คันคอกแห้งเพิ่นนอนหลับเนาะครับเนาะ นอนหลับ เพิ่นก็สมบูรณ์ได้คือกันบ่บ่จำเป็นต้องว่า คอกแบบนั้นแบบนี้ราคาส่ำนั้นส่ำนี้เนาะครับเนาะคอกแบบบ้านๆก็เลี้ยงได้เนาะครับเนาะแต่พ่อแต่แม่เราก็เลี้ยงจั่งซี้ล่ะคอกแบบนี้ล่ะ ขอให้มีหลังคายกโครงมุงหลังคาบ่ให้ฝนเพิ่นเปียกเพิ่นก็ก็ผ่านแล้วเนาะครับเนาะ เนี่ย กลางคืนมาเราก็ดังกองไฟไล่ยุงให้เพิ่นแหน่เนาะครับเนาะ เนี่ย เราก็ป้องกันเรื่อง ยุงเรื่องแมลง โดยการก่อไฟ แล้วก็เราเบิ่งก็เบิ่งไอ้ พื้นหม้องเพิ่นสินอนในคอกเนาะ หม้องเพิ่นอยู่เพิ่นกินนี่ให้แห้งเนาะครับเนาะนี่ให้แห้งเพิ่นก็สิ กินได้นอนอิ่มมันก็สิไปไสก็สมบูรณ์ตัวงัวเนาะครับเนาะพี่น้องว่าจั่งใดเนี่ย คอกแบบบ้านๆก็เลี้ยงให้สมบูรณ์ได้คือกันล่ะ ลุงใหญ่พาชมเนาะครับเนาะ เนี่ย แม้แต่ห้าวคอกงัวลุงใหญ่ก็ยังเอาแบบง่ายๆเนาะครับเนาะ อืมเล่าคอกงัวเนี่ย สบายมากเลยครับลำเดียวสุดปัดครับยาวความยาวของเพิ่นนะครับ เนี่ย ห้องบักกว้างนี่ลำเดียวสุดครับบ่ต้องต่อให้มันยากเนาะครับเนาะ เนี่ยลำเดียวสุดเอาแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆ เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิลดต้นทุนเนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิลดต้นทุนได้เป็นเป็นดีเด้ผมว่ายุคนี้สมัยนี้ราคางัวถูก เลี้ยงจั่งใด ลดต้นทุนได้ เฮาเฮาบ่ต้องไปสนใจหรอกว่าคอกโอ้คอกผู้นั้นราคาเท่านั้นคอกผู้นั้นราคาเท่านี้หมู่เฮาเอาแค่ ฝนบ่ห้ำงัวเฮาฝนบ่เปียกงัวเฮา งัวเฮานอนอิ่มคอกบ่เปียกบ่ชื้น ส่ำนี้ก็พอละผมว่า ลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงใหญ่ด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะแค่นี้แหละสวัสดีครับ